สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมเจอบทความจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ซึ่งได้นำเอาบทความของดร.เขียนธีรวิทย์ ซึ่งได้นำเสนอในเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไว้อย่างน่าสนใจอย่างยิ่งครับ ผมจึงขออนุญาตนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของผมได้รับฟังกันครับ เมื่อผมเรียนวิชารัฐศาสตร์จบปริญญาตรีถึงเอกใหม่ๆ ผมเชื่อว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยดีเลิศ ผมไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้พฤติกรรมในการเลือกตั้งของไทยว่าเขาเลือกผู้แทนกันมาอย่างไร ผมเคยเขียนบทความลงในวารสารต่างๆ ยืนหยัดความเชื่อของผมว่า การทำรัฐประหารเป็นงานเลวร้ายที่จะอ้างเหตุผลใดๆ มาลบล้างไม่ได้ทั้งสิ้น เมื่อผมเกษียณอายุราชการแล้ว ผมเห็นคนพันทักษิณยึดอำนาจรัฐในไทย โดยผ่านการเลือกตั้งสกปรก ผมเห็นพวกเขาโกงบ้านกินเมือง ใช้อำนาจปกครองประเทศ โดยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของตนและพรรคพวก จนที่สุดผมได้ข้อสรุปว่า คนไทยจะแตกแยกกันทุกหย่อมหญ้าและประเทศชาติจะล่มจมในที่สุด ถ้าหากเราจะหวังลมๆแล้งๆ รอคอยพระสยามเทวาธิราชมากอบกู้สถานการณ์ให้ การใช้กำลังเข้ายึดอำนาจโดยทหาร เป็นทางออกที่เลวร้ายน้อยที่สุด แล้วสถานการณ์ก็บังคับให้ทหารทำรัฐประหารจริงๆถึง2ครั้ง ซึ่งผมก็เห็นชอบด้วย นั่นคือผมได้เปลี่ยนทัศนคติทางการเมืองอย่างชัดเจน จากเดิมที่ว่าทหารต้องห้ามในการทำรัฐประหาร มาเป็นทหารมีสิทธิธรรมชาติที่จะทำรัฐประหารได้ ถ้าเรามีประชาธิปไตยจอมปลอมที่ไม่ยึดหลักกฎหมายในการปกครองประเทศ 10 กว่าปีที่ผ่านมา ผมมีเวลาวิเคราะห์ปัญหาการเมืองไทยมากขึ้น ผมดูจากของจริงมากกว่าเชื่อตามตำรา ผมเห็นคนไทยในวงวิชาการ สื่อมวลชน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง และนักการเมืองจำนวนมาก มีทัศนคติทางการเมืองเหมือนผมสมัยมันสมองยังไม่โต โดยไม่รู้จักคิดให้รอบคอบว่าแล้วใครจะได้อะไร จะเอาระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นใหญ่ แล้วได้ประชาธิปไตยจอมปลอมที่ใครเป็นใหญ่กันแน่ รณรงค์ชวนคนอื่นให้ออกเสียงไม่รับช่วงรัฐธรรมนูญ โดยไม่คิดให้รอบคอบว่าถ้าไม่รับฉบับนี้แล้วผลจะเป็นยังไง ปัจจุบันมีการรณรงค์กันอย่างแพร่หลายว่านายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากการเลือกตั้ง ไม่เอานายกรัฐมนตรีคนนอก โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นแชมป์ล่าสุดที่ออกมาสอนคนให้เชื่อเช่นนั้น ตอนที่ผมยังเป็นหนุ่มและฟุ้งซ่านประชาธิปไตยในแผ่นกระดาษนั้น ผมก็ตกหลุมตำราวิชาฝรั่งเหมือนกับอดีตนายกอภิสิทธิ์ เรามีตัวอย่างให้เห็นชัดๆตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมา เรามีนายกรัฐมนตรี 9 คน ไม่รวมที่เป็นไม่เกิน 2 เดือน เป็นคนนอก 5 คน ได้แก่ พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ คุณอานันท์ปันยารชุน พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนที่เป็นคนในมี 9 คน คือพลเอกชาติชายชุนหาวัน นายชวนหลีกภัย นายบรรหาร ศิลปอาชา พลเอกชวลิตยงใจยุทธ นายทักษิณชินวัตร นายสมัครสุนทรเวช นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เราเห็นแล้วยังว่าใครทำประโยชน์ให้แก่ชาติ ใครทำลายประเทศชาติมากกว่ากัน มีใครมองไม่เห็นบ้าง นายกคนนอก เช่นพลเอกเปรมและคุณอานันท์นั้น มีคุณูปการต่อประเทศชาติมากเพียงใด พลเอกประยุทธ์ใช้เวลา 2 ปีเศษกอบกู้ประเทศเรา ซึ่งจมปลักอยู่กับกองเพลิงแห่งความขัดแย้งให้เป็นได้อย่างทุกวันนี้ เรียกว่าเป็นผู้นำที่ไม่ธรรมดา แต่อนาคตจะเป็นอย่างไรนั้น เรายังมองไม่เห็น ส่วนนายกคนในนั้น ผู้ที่มีคุณสมบัติกอบกู้ชื่อเสียงของนักการเมือง ในสายตาของผมมีคนเดียว คือคุณชวนหลีกภัย ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นพูดเก่ง มีหลักการ หลักวิชาเหมาะกับการเป็นผู้นำของประเทศประชาธิปไตยตะวันตก ท่านมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจในการแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเมือง กรณีการประชุมสุดยอดอาเซียนบวก 6 ที่โรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทที่พัทยา เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2552 ซึ่งถูกม็อบเสื้อแดง บุกขับไล่อภิสิทธิ์และผู้นำต่างประเทศหนีกระเจิงตั้งแต่วันแรกและต้องล้มเลิกการประชุมคราวนั้น ประเทศไทยเสียหายอย่างใหญ่หลวงอย่างประเมินค่ามิได้ การประชุมที่สำคัญยิ่งครั้งนั้น นายกรัฐมนตรีผู้เป็นเจ้าภาพจะต้องมีข้อมูลที่ทันต่อเหตุการณ์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของฝ่ายต่อต้าน ถ้าไม่มีก็ต้องถือว่าบริหารงานข่าวกรองไม่เป็น ท่านน่าจะรู้ว่าลำพังกำลังตำรวจนั้นเชื่อถือไม่ได้ และงานสำคัญเช่นนั้นจะเลื่อนหรือยกเลิกก็ไม่ได้ ทำไมท่านไม่ขอกำลังทหารมาช่วย แต่ท่านมัวกังวลใจว่าเอาทหารมาใช้รักษาความสงบเรียบร้อยภายในไม่เป็นประชาธิปไตย ก็หมายความว่าท่านเอาหลักวิชาประชาธิปไตยมาประยุกต์ใช้กับประเทศไม่เป็น เช่นเดียวกับที่ท่านถูกม็อบเสื้อแดงไล่ต้อนให้ท่านต้องแอบซุกรถหนีออกจากกระทรวงมหาดไทย และการสั่งสลายการชุมนุมที่ยืดเยื้อของม็อบเสื้อแดงที่แยกราชประสงค์ในเดือนพฤษภาคม 2553 ที่กระทำไม่ถูกจังหวะ ซึ่งเป็นเพราะท่านตัดสินใจแก้ปัญหาไม่เป็นนั่นเอง 10 กว่าปีที่ผ่านมา ผมเห็นภัยจากระบอบประชาธิปไตยสามานมากขึ้น สหรัฐได้ชื่อว่าเป็นแชมเปี้ยนของระบอบประชาธิปไตย แต่ไม่มีประเทศใดเสมอเหมือนในการทำร้ายคนบริสุทธิ์ทั่วโลกเท่าที่สหรัฐทำ ใครเป็นผู้นำไล่ล่าสังหารซัดดัมฮุสเซนของอิรัก ใครไปโค่นล้มรัฐบาลมัวมากัดดาฟีของลิเบีย ที่ทำให้สองประเทศนี้ประสบภาวะสงครามกลางเมืองแหลกลาน ล่มจมจนมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งยังมีอัฟกานิสถาน ซีเรีย และประเทศอื่นๆอีกมากมาย ฉะนั้นคนไทยทั้งหลายจงอย่าหลงไหลคลั่งไคล้กับระบอบประชาธิปไตยให้มากนักเลย มีคนสร้างประเด็นความขัดแย้งให้พวกเราตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับที่แม้ผ่านประชามติจากประชาชนแล้วก็ตาม แท้จริงแล้ว คนที่เล่นการเมืองเป็นอาชีพของไทยมีไม่ถึง 1% ของประชากรทั้งหมดของประเทศ นักการเมืองจึงต้องการผูกขาดอำนาจแต่งตั้งผู้บริหารสูงสุดของประเทศ แม้พรรคการเมืองจะคัดสรรคนนอกมาอยู่ในบัญชีผู้แข่งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 158 ถึง 159 ก็ไม่ยอม คนดีๆที่มีความสามารถมากมายจึงไม่อยากไปแย่งตำแหน่งนั้นกับนักการเมืองหรอก บางคนแม้ท่านจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปเชิญ ก็ยังไม่ยอมรับด้วยซ้ำถ้าไม่คิดไปแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ คิดได้หรือไม่ว่าท่านกำลังเรียกร้องให้คนไทยทั่วประเทศให้ตัดสิทธิ์ของคนอาชีพอื่นมากกว่า 99% ไม่ให้เขาได้เป็นผู้นำที่ดีที่มีความสามารถสูง เพราะเขาไม่ยอมสมัครเลือกตั้งเป็นสสหรือเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่นักการเมืองได้ทำให้สกปรกไปแล้ว คนนอกเป็นคนไทยหรือเปล่า ตอบคำถามนี้ได้ไหม กลัวทหารมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหม ทหารไม่ใช่คนไทยหรือไร ทหารรักชาติไม่เป็นหรือ ท่านกลัวทหารเอารถถังมาหนุนหลังปกครองประเทศหรือ ทุกวันนี้ท่านก็ด่าทหารกันอย่างเสรีอยู่แล้ว ทำไมไม่กลัวล่ะ ถ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวทหาร ผมกลัวนายกที่ไม่บังคับใช้กฎหมายมากกว่า เพราะคนไม่เคารพกฎหมายทำให้ผมเดือดร้อนด้วย แทนที่จะมารณรงค์ต่อต้านนายกคนนอก เราควรมาช่วยกันรณรงค์ให้คนไทยอย่าแบ่งแยกคนในคนนอกดีกว่า มาคอยต่อต้านนายกคนต่อๆไปที่ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และหรือไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดน่าจะดีกว่าด้วย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ